สวัสดีประชาชนประชากรชาวไทยและต่างประเทศทุกท่านทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับผมเย่เย่เย่ขอบคุณมากที่รับชมกันมาเป็นเวลากว่าหก part แล้วนะนี่ก็ part ที่หกแล้วขอบคุณมากนะครับไม่นึกว่าคนมันจะดูกันเยอะขนาดนี้แล้วกด sub กันมาขนาดนี้ยังไงก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมแวะไปดูคลิปอื่นได้นะฮะบอกเลยว่าความเกรียนความส้นตีนนี่ความฮานี่ยังมีเต็มในทุกคลิปแน่นอนนะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็รับชม gameplay กันเลยดีกว่าครับ Fuck yeah baby แม่งเอ้ยว้าว
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคาน
เดี๋ยวต้องขออธิบายสถานการณ์ก่อนครับ ตอนนี้ผมพากแบบภาพทับนะ เพราะว่าในเกมเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมอัดย้อนหลังแล้วไม่ได้พูดอะไร คือตอนระหว่างทางเนี่ย ตอนที่ผมยิงไอ้ตัวเมื่อกี้เสร็จ ผมวิ่งมาเก็บของโดยการที่ผมถอดของทุกอย่างไว้นะฮะ แล้วก็เจอคนวิ่งออกจากค่ายมาเหมือนกัน ซึ่งมันชุดเต็มและดูเหมือนมันจะวิ่งมาทางนี้ ผมเลยทำการ set up ตัวละครใหม่นะฮะ
มาเพื่อนขอหน่อยเถอะ เฮ้ยล่วงหนึ่งเย็ดเค วู้ช็อตนี้ ช็อตนี้พี่ไม่ขอเลยพี่ยิงอย่างเดียว
หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์เอ้ย rate โน้ตบุ๊กมันก็อยู่อยู่
Goodbye dude อ๋อ แล้วขอยาหน่อยเป็นน้ำมูกไหล
โอ้จะตายแล้วว้า คือจะตายเพราะผีนะไม่ได้จะตายเพราะคนตอนเนี้ย ไม่ ผมว่าคนมันจะมาดักผมแล้วเนี่ย
คุณอยู่โล่งเลยเหรอ
โอ้มันยังมันมันมันยังตามผมมาผมจะตายแล้วน่ะเลือดแดงแล้ว มันไม่ยอมตายอ่ะแล้วแบบผีนี่วิ่งโคตรไวอ่ะ
อืม
โอ้ผมจะตาย
ต้องลาก่อนเลยนะต้องต้องลาก่อนแล้ว
มาตายบนนี้แล้วกัน เออเออผมขึ้นที่สูงมันขึ้นไม่ได้มันโง่ไปฉลาดละไป
สวย
<laughs> ผมขึ้นเออที่สูงแม่งละ จะตายละเออเดี๋ยวผมตายเลยดีกว่า
ผมวิ่งโล่งเลยว่ะตอนนี้ผมวิ่งโล่งเลยตายแล้ว mark จุดเกิดไว้กดที mark ไว้แล้วก็รี respawn ไว้ปั๊มอาหาร
จะได้ไปปั๊มปั๊มอาหารใหม่
<laughs> บีไม่ไม่มันไม่ใช่ back to basic อะไม่ใช่ back to begin แล้วเนี่ย
เออ <laughs> นี่ มันคือเทคนิคนะ
เออจำไว้นะน้องๆ
จำไว้แล้วนำไปใช้
แต่เซิร์ฟแต่เซิร์ฟธรรมดาทำไม่ได้นะมันต้องลง mod
เออ
ไม่ใช่เซิร์ฟไม่ใช่เด็กใหม่เอาไปเล่นปุ๊บไหนพี่บอกกดได้อะเล่นเซิร์ฟมึงเล่นเซิร์ฟไหนธรรมดาผมพ่อตายอะ
เฮ้ย
ได้ที่ไหนล่ะ
มันไปยังวะไอ้นั่นอะโอ้ยมันยังอยู่นั่นน่ะ ตัวแดงเนี่ย
หรอ
ว้า ใช่ <laughs> โคตรจองล้างจองผ่านเลยว่ะ ตัวเนี้ย
เฮ้ยศพข้างหน้าผมเพียบเลย
รอ ผมพีชีพแป๊บหนึ่ง ไปแล้ว เอ้ามันเลือกเกิดไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ย
ไม่รู้นะ ผมยิงหัวไปได้หนึ่ง โอ้ยศพเพียบเลย โอ้ ศพชุดเต็มเพียบเลย
ใช่เหรอ
อ๋อแต่ตัวกูไอเอาไอไม่พักเลย
ตายแล้วเหรอ
เมื่อผมยิงล่วงไปแล้วหนึ่ง ศพคนหรือผีวะอ๋อ ผีนี่หว่าไอ้ที่แล้วคนอยู่ไหนวะอ๋อคนอยู่นี่ โอ้แม่งมี เอ็ม สองสี่ โอ้โหแม่งไม่ธรรมดา
ไหนนะ อ๋อ ผีเฝ้าศพไป
เฮ้ยมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา มีคนวิ่งมาผม
ผีห้านัดหกนัดยังไม่ตายอ่ะ ตัวแดงอ่ะ
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะฮะใครที่ เหงาเหงาก็มาจอยกับเราได้นะ อุ้ยเหี้ยผี ผมหลอนผมไม่ผมไม่ไหวละผมไม่ไหวแล้วจริงๆผมไม่ไหวละ หลอนคนกับผีอ่ะสองอย่างเนี่ย ไอ้เหี้ย
โอ้ผีเฝ้าศพ <laughs>
<laughs> ปูสมเขาไม่แต่ปูสมเผาทับนี่นี่ผีเผาศพ
เออ
เฮ้ยเจอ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 เด็กหน่อย
โอ้นั่นแหละ อะไรอ่ะสิบห้าเซิร์ฟเวอร์อะไรอ่ะ going down for list at of more
เฮ้ย
ไปเอ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร อะไร
เฮ้ยโอ้โหไอพวกรู้ศพ
อะไรแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแม่งเกิดมารู้ศพไอ้พวกเหี้ยนี่เกิดมารู้ศพแม่งไก่เกิดมารู้ศพ
อะไรนะ
ไอ้พวกเหี้ยนี่จังไรนะ ไอ้เหี้ยโคตรจังไรเลยเออ
หิวของนะธรรมดา คนพวกนี้หิวของ
กูกลัวแล้วเนี่ยกูไม่ได้กลัวพวกมีปืนนะกูกลัวพวกไก่เหี้ยวิ่งมามิแทงกูทำไงวะเนี่ยไอ้สัส พวกมีไก่ยังพอวิ่งหนีได้ไงพวกมี พวกแบบสปาร์ตันสปาร์ตันไก่อะเออไม่ใช่พวกสปาร์ตันคนอะที่มีปืนอะ ยังพอว่านะแต่นี่ไก่สักสิบตัววิ่งโถมกูตายเหี้ยอยู่ไม่รอดหรอกเอ้ย วิตามินซีสลับทาสลับดม ไม่มีสลับอมหรอวะเอาทำห่าเลยเนี่ยเฮ้ยหนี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 ได้เวลาโกเลนเจอร์ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าแล้วจ้าอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะ มือที่เขาไม่จะมือที่สามล่าปากกูมือที่ห้าล่าปากครับผมแบบนี้ จะหนีรอดปะวะ